สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยเช่นเคยครับ รักกันคิดถึงกันครับนำความเป็นสิริมงคลโชคดีร่ำรวยเฮงๆสมความปรารถนาที่ท่านเห็นนี้ คือพระผงพุทธคุณ พ่อจตุคามรามเทพ เทพแห่งความสำเร็จโชคดีเฮงรวยสมความปรารถนา นี่คือเรื่องจริงนะครับที่ผ่านมา ย้อนไปเมื่อหลายปีก่อน แต่ละวัดแต่ละสถานที่ โดยเฉพาะการพุทธาภิเษกจากวัดพระธาตุนครศรีธรรมราชนั้นถือว่าสุดยอด ผมก็ตั้งใจครับ หยิบเหรียญขึ้นมาอธิษฐานขอพร เกิดปาฏิหาริย์สำหรับผมนะครับ ขนลุกขนชันสู้สู้ขนลุกสู้สู้ขึ้นมา ถ้าไม่พบไม่เจอกับตัวเอง ไม่เชื่อเหมือนกัน ของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าจะจริงของท่านครับ ก็ต้องขออนุญาตบอกว่านี่คือ นี่คือ ปาฏิหาริย์ที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับ นะครับ บอกผมว่าโยมบิ๊กแอ๊ดโยมเป็นสื่อเป็นนักข่าวเนี่ยโยมจำไว้นะ พระผงจตุคามรามเทพยังมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ขึ้นอยู่กับความศรัทธาขึ้นอยู่กับว่าใครจะมีสติปัญญามองเห็นนั่นเองนะครับ พระผงจตุคามรามเทพเนี่ยต้องบอกว่านำผงพุทธคุณร้อยแปดนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดนั้นๆนะครับ แห่งวัดนั้นๆนะครับ ผสมมวลสารพิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่หลายวัดปลุกเสกซ้ำไปเรียกว่าเป็นพรรษาทีเดียวนะครับ ประสบการณ์นี่ต้องบอกว่าแคล้วคลาดปลอดภัย ธุรกิจการงานสำเร็จโชคดี โชคลาภตามคำอธิษฐานที่ความตั้งมั่น โดยบุญกุศล นำสู่ด้วยนะครับสำเร็จโชคดีแน่ๆนะครับ อันนี้จากที่ผมได้สัมภาษณ์ ได้เจอกับตัวเอง ได้ รับรู้จากครูบาอาจารย์ที่ท่านเมตตาสั่งสอนมานะครับ วันนี้นำมาฝากทุกท่าน ด้วยพระผงจตุคามรามเทพ นะครับ ผมเคยอธิษฐานไว้ ว่าท่านมีเมตตาศักดิ์สิทธิ์ขอปาฏิหาริย์ปรากฏให้ บิ๊กแอดได้เห็นได้รู้จะ ปาฏิหาริย์ขั้นที่หนึ่งก็คือ มี คนดังนำ พระผงจตุคามรามเทพมามอบให้ผม นะครับ พูดสั้นๆง่ายๆว่าท่านอยากมาให้คุณบิ๊กแอดได้บูชา ครั้งแรกนะครับ ครั้งที่สองครั้งที่สาม นี่ล่าสุดอาจารย์เดชนี่พระผงจตุคามรามเทพเนี่ยหลายองค์ได้จากอาจารย์เดชอาจารย์เดชนะครับคนดังบางโทรัตน์สมุทรสาคร มอบให้นะครับไม่ต้องเช่าเลยมอบให้ นะครับ ผมจึงนำ เรื่องราวข่าวดีนำพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะอธิษฐานอย่างไรสำเร็จสำเร็จสำเร็จจริงๆครับ ขอให้มีความเชื่อมั่นตั้งใจผมว่าช่วงนี้เป็นโอกาสดี หลายท่านไม่เจ็บแล้ว นะครับ เราได้พบเจอ นะครับเช่าบูชาก็ไม่แพงนะเออไม่แพงไม่แพง เผลอๆเขาให้ด้วยนะครับแต่ท่านมีที่บ้าน ก็สามารถ ตั้งนะโมสามจบนี่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำเลย ตั้งนะโมสามจบระลึกนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ นะครับนึกถึงพ่อจตุคามรามเทพ แล้วก็ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อที่ท่านได้สร้างพระจตุคามรุ่นนี้มาครับและขอพรเลยครับ ขอพรตามความศรัทธาตามความปรารถนา นะครับ โชคดีสมความปรารถนา จริงๆมามากมายนะครับ นี่ ตั้งนะโมสามจบนะครับอย่าลืมนะครับง่ายแค่นี้ง่ายแค่นี้ นะครับผมเองทำประจำแล้วก็เกิดปาฏิหาริย์มามากมายอย่างต่อเนื่องนะครับ ไว้โอกาสดีๆมาเล่าสู่กันฟังในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ก็นำพระผงจตุคามรามเทพเป็นสิริเป็นสิริมงคลมากๆเป็นสิริมงคลมากๆมาฝากทุกท่านนะครับเก็บไว้นะครับบูชานะครับติดรถติดบ้าน ติดสำนักงานนะครับมาบูชาที่สำนักงาน ห้อยติดตัวก็ได้ผมก็ห้อยนะวานพิเศษพิเศษนะครับนะครับห้อยบูชาอธิษฐานเป็นสิริมงคลแคล้วคลาดปลอดภัยโชคดีธุรกิจการงานสำเร็จเจริญรุ่งเรืองตามคำอธิษฐานนะครับนี่คือสิ่งดีๆที่รายการทั่วไทย ไปกับบิ๊กแอ๊ดนำมาฝากทุกท่าน คลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็พูดไปเรื่อยๆนะครับพูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีด้วยบารมีแห่งพ่อจตุคามรามเทพ ประทานพรทุกท่านโชคดีเฮงๆสมความปรารถนาในทุกสิ่งทุกประการใครได้มีประสบการณ์ ก็เขียนมานะครับเขียนมานะครับผมจะได้ขออนุญาต ในการมาสื่อสารนำเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันตอนต่อไปวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบคุณขอบคุณที่สุด สวัสดีครับ